สวัสดีครับทุกคนครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยนะครับหรือภาวะไตวายเรื้อรังเนี่ยเป็นปัญหาระดับโลกนะครับองค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับให้ข้อมูลเอาไว้นะครับว่าในโลกเราเนี่ยมีคนที่มีปัญหาโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยนะครับประมาณ 20% 17-20% ในแต่ละประเทศนะครับ ในเมืองไทยนะครับก็มีข้อมูลคล้ายกันนะครับประมาณ 17% ของประชากรไทยนะครับมีปัญหาโรคไตวายเรื้อรัง นะครับไตวายเรื้อรังระยะที่4ที่5เนี่ย ถึง 200,000 รายนะครับ 200,000 คนที่จะต้องมีการ ล้างไตนะครับหรือรอคอยการเปลี่ยนไตหรือแม้กระทั่งฟอกไตเองนะครับ ทีนี้เนี่ย ตัวเลือกในการที่ดีที่สุดแน่นอนคือการเปลี่ยนไตแต่ว่าการที่จะเข้าถึงการเปลี่ยนไต รอคิวเนี่ยบางคนรอคิวทั้งชีวิตนะครับเสียชีวิตก่อนยังไม่ได้มีโอกาสการเปลี่ยนไตเลย เพราะฉะนั้นตัวเลือกถัดมาที่ดีที่เหมาะนะครับคือการล้างไต ล้างไตหรือฟอกไตเนี่ยแบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับคือการฟอกไตด้วยการผ่านทางเส้นเลือดหรือว่า hemodialysis นะครับ แต่ข้อจำกัดของมันคือเราต้องเดินทางไปทำที่โรงพยาบาล เดินทางไปทำที่โรงพยาบาลเนี่ยประมาณ3ครั้งต่อสัปดาห์นั่นหมายว่าเราต้องเสียเวลาในการออกจากบ้านทุกๆ 2-3 วันเพื่อไปโรงพยาบาล บางคนเนี่ยไม่สะดวกในการเดินทางนะครับก็ไม่ใช่วิธีที่เหมาะสมของเขานะครับ สิ่งที่จริงๆเหมาะสมกว่าคุณหมอโรคไตเองหลายท่านก็แนะนำว่าก่อนจะไปถึงกระบวนการฟอกไตหรือทำเส้นเลือดฟอกไตเนี่ยนะครับ ควรจะทำพิจารณาการล้างไตด้วยหน้าท้องก่อนการล้างไตด้วยหน้าท้องเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายนะครับทำที่บ้านได้นะครับไม่ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลนะครับก็ลดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องคนที่ต้องคอยพาคนป่วยไป นะครับทีนี้เนี่ย ก็มาแบ่งอีกทีหนึ่งนะครับว่าการล้างไตที่หน้าท้องเนี่ยครับมี2แบบนะครับก็คือแบบหนึ่งนี่เรียกว่า CAPD หรือว่า Continuous Ambulatory Peritoneal Dialysis นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นวิธีที่จะต้องมีการล้างไตทางหน้าท้องในวันหนึ่งถึง4เวลาก็คือเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนนะครับว่าวิธีที่เหมาะสมและดีกว่าคือการล้างไตชนิดที่เรียกว่า APD หรือเรียกว่า Automate Peritoneal Dialysis นะครับคือเป็นการล้างไตทางหน้าท้องแบบชนิดที่เรียกว่าอัตโนมัตินะครับคือเราไม่จำเป็นต้องทำกลางวันสามารถทำกลางคืนได้นะครับเรานอนไปนะครับเราการล้างวิธีการอัตโนมัติเนี่ยสามารถที่จะใช้เวลา 8-10 ชั่วโมงเท่ากับเวลานอนของเรานั่นหมายความว่ากลางวันเราสามารถใช้ชีวิตปกติใช้ชีวิตนอกบ้านได้กลางคืนเนี่ยเราก็เข้าสู่กระบวนการล้างไตทางหน้าท้องนะครับแล้วตื่นเช้ามาของอีกวันหนึ่งเราก็สามารถที่จะไปทำงานออกจากบ้านได้ปกตินะครับนั่นหมายความว่าผู้ป่วยไตวายระยะเรื้อรังนะครับที่ต้องเข้าสู่กระบวนการล้างไตควรจะพิจารณาลองศึกษาข้อมูลดูนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลนะครับบางคนเนี่ยอยู่ไกล การเดินทางไปโรงพยาบาลใช้เวลานานนะครับแล้วก็ต้องไป 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งหนึ่งเนี่ยต้องนั่งล้างไตถึง 3-5 ชั่วโมง บางคนเนี่ยมีอาการเป็นลมหน้ามืดระหว่างการล้างไตที่โรงพยาบาลนะครับ ก็มาล้างที่บ้าน ส่วนล้างที่บ้านเนี่ยก็ล้างแบบตอนกลางคืน สามารถที่จะนอนไปกับการล้างไตชีวิตเหมือนปกติมากขึ้นนะครับ ก็
ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อยากให้คนไข้ถามคุณหมอของท่านถึงแนวทางการรักษาที่เหมาะกับชีวิตประจำวันเสียก่อนนะครับ เพราะที่สำคัญเนี่ยสิทธิบัตรทองยังสามารถครอบคลุมการรักษาได้ด้วยวิธีนี้เช่นกันนะครับ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ pd-anywhere.com นะครับ
ถ้าเป็นประโยชน์เช่นเคยคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับอย่าลืมอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ